มาดูตอนเช้านะครับ Green Zone Good morning Friday for Green Zones วันนี้จะพามาดูดอกไม้สวยงามนะครับ วันนี้ Green Zone จะพามาดูนะครับ ต้นแรกเลยก็คือ อ่า เป็นผลไม้นะครับ ก็คือ อ่าฮะ ลืมชื่อแล้ว มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ สีดกเต็มต้นเลยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ที่จะพาไปนะ ไม่ใช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ อยากจะให้ดูต้นนี้ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ อืม มาดูมาดู นั่นก็คือ คูณสายรุ้งนะครับ ดูสิดอกเต็มเลย ต้นนี้ปลูกได้ประมาณเจ็ดปีได้แล้วนะครับ ที่บ้านพี่สาวปลูกประมาณเจ็ดปีละ เห็นไหม สายรุ้งนะครับ เป็นเจ็ดสีเลยนะครับ สายรุ้งดูเลย สวยๆ แต่รุ้งสมชื่อเลยนะ มุมไหนดีนะถึงจะเห็นชัด โอ้ yes โอ้ นี่มุมนี้มุมนี้สวยเห็นไหม เจ็ดสีเนาะ สายรุ้งก็คือเจ็ดสี เป็นพวงงามมากเลย ที่นี่จะเรียกว่าคูณสายรุ้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงเขาเรียกว่าอะไร ก็เลยเรียกตามๆกัน เนาะ ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้เห็นชัดๆ กลีบดอกชัดๆ เห็นกลีบดอกเขาไหมครับ เนาะ มีอยู่สามต้นนะครับ ปลูกคู่กันสามต้น เป็นพุ่มนะครับ มาทำกิจกรรมตรงนี้ ผีเสื้อผีเสื้อที่มีแมงปอบินมา เห็นไหมครับ เห็นแมงปอไหม แมงปอเขาก็มากินเกสรดอกไม้นะครับ นี่ กลีบเขาแบบบางมากเลยนะครับ ถึงไหม อยากจะให้ดูว่ากลีบ กลีบเขาบางมากเลย ดูเห็นนิ้วข้าพเจ้าไหม เออ กลีบบางนะครับ กลีบบาง คูณก็คือค้ำคูณนะครับ เขาจะให้ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ นี่ก็ปลูกไว้หน้าบ้าน สามต้นแบบต้นใหญ่มากเลย อือฮึ มุมไหนถึงจะเห็นแสงสวย มุมนี้สวย สวยงามจริงๆ ค้ำคูณนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ปกติเราจะเห็นดอกคูณสีเหลืองใช่ไหมครับ ดอกคูณสีเหลืองเนาะ ทั่วไป แต่ว่านี่คือ ออกเหลืองส้มชมพู เขาเรียกว่า เรนโบว์นะครับ Rainbow shower นะครับ เป็นช่อๆ เหมือนฝักบัวเนาะ เหมือน shower ฝักบัวจริงๆนะ อยู่บ้านที่ปากช่องนะ ตอนนี้อยู่บ้าน อยู่บ้านของเจ้ บ้านพี่สาวอยู่ปากช่อง มีสามต้น ส่วนอันนี้ก็คือออกดอกทั้งปีเหมือนกัน อันนี้จะเป็น เรียกว่าจำปีอินโดนีเซียครับ จำปีอินโดนีเซีย ก็เป็นพวงสวยเหมือนกัน นี่ก็พยับหมอกเนาะ พยับหมอก พยับหมอก ออกสีม่วงๆ พยับหมอก ร่มรื่นนะครับ บ้านนี้จะร่มรื่น มองเห็นทิวทัศน์ สวยงาม Green Zone นะครับ Thank you for watching นะ พาไปดู เสียงนกนะครับ นอกจากไม้ใบแล้วยังมี เรียกว่าไม้กึ่งสมุนไพรกึ่งผักนะครับ เจ๊จะปลูกไว้หน้าบ้านนะ มีโรสแมรี่นะครับ มีอันนี้เรียกว่า sweet basil นะครับ sweet basil ก็คือโหระพาเนาะ ปลูกไว้ข้างๆบ้าน แล้วก็มีโรสแมรี่นะครับ ไว้ทำอาหารฝรั่งโรสแมรี่ เห็นไหม อาหารไทยนะครับ กินกับลาบ ไปทำอาหารฝรั่งนะครับ อาหารจีนจิงจูฉ่ายนะครับ อาหารจีน จิงจูฉ่ายโดนฝนมาก็เลยตัดให้ออกมาใหม่ จิงจูฉ่ายกับโรสแมรี่ตรงนี้ พร้อมด้วยสะระแหน่นะครับ สะระแหน่เวลาลาบเลิบอะไรต่างๆเขาใช้สะระแหน่เนาะ แล้วก็ อ่า เรียกว่าต้นหอมใบเลื่อยหรือว่าผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ ใช้วัสดุที่เหลือใช้ไม่จะเป็นถังกระมังแตกนะครับ เอามาทำปลูกต้นไม้ได้เนาะ มีพริกต่างๆ ผักหวานป่าผักหวานบ้านนะครับ มะนาว ขิงตะไคร้กระชาย แล้วก็อันนี้คือเคลนะครับ เคล เคล เคลก็จะเป็นนางเอกของที่บ้าน เพราะว่าเคลเขาจะเป็นผักทำสลัดได้นะครับ ทำเป็นน้ำปั่นนะครับ เป็นน้ำปั่น ปั่นเคลใส่น้ำผึ้งอร่อยมากนะครับ เนาะ จะเป็นเน้น เน้นเพื่อสุขภาพ เป็น health food นะครับ นี่ครับ บ้านสวนสวนมีต้นไม้ดอกไม้ ผักกับผลไม้นะครับ ให้ดูประมาณนี้แหละครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวสวนเนาะ ชาวบ้านชาวสวนก็จะประมาณนี้นะ เฮียกำลังทำโรงเรือนเพื่อทำปลูกสมุนไพรไว้กินในบ้านนะครับ เนาะ ตอนต่อไป ทิดแดนจะพามาวิวนะครับ วิวสวนสมุนไพรของอาเฮียกับอาเจ้เนาะ ว่าเฮียกับเจ้จะปลูกอะไรบ้างในเรือนสมุนไพร เพราะว่าไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นกางมุ้ง ผักกางมุ้งสมุนไพรกางมุ้งนะครับ ปลอดสารพิษ เพราะว่าเราปลูกเองทานเองนะครับ ก็เรียกว่าอะไรเนาะ กินในสิ่งที่ปลูก ปลูกในสิ่งที่กินนะครับ You are what you eat นะครับ นอกจากสมุนไพรที่เราทำแล้วนะครับ เรายังมีรังผึ้งนะครับ เรายังทำรังผึ้งไว้นะครับ รังผึ้งนี่ก็คือ เพราะว่าที่สวนนี้มีผลไม้และดอกไม้เยอะนะครับ ผลไม้ดอกไม้เยอะเนาะ ที่เป็นการช่วยนะฮะประคับประคองต้นไม้ให้งาม เราก็เลยต้องทำรังผึ้งเทียมนะครับ รังผึ้งเทียมก็จะทำมาจากรังไม้นะครับ ข้างในก็จะเป็นขี้ผึ้งนะครับ เป็นขี้ผึ้ง ผึ้งจะมาอยู่เยอะนะครับ เพราะว่าสถานที่เรามีต้นไม้ดอกไม้เยอะเนาะ ต้นไม้ดอกไม้เยอะ ก็เลยจะเป็นอย่างนี้เนาะ มาดูกัน มาดูกัน นี่ครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ หมักแข้งเรียกว่าอะไรนะ อืม หมักแข้งลืมแล้ว มะเขือพวง มะเขือพวง ได้แต่ภาษาอีสาน อ่า Green Zone Green Zone พื้นที่สีเขียว แอบดูข้างบ้าน ข้างบ้าน ข้างบ้านนี่ก็เป็น น่าจะปลูกแตงนะครับ ข้างบ้านก็ทำนะครับ เป็นเกษตร นี่ของข้างบ้านนะครับ ไม่ใช่บ้านเรา ทางนั้นเป็นภูเขาเนาะ อันนี้เขาทำเป็นการค้านะครับ ทำเป็นการค้า แต่ของเราไม่ต้องทำการค้า ทำที่กินเองเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ข้างหลังคือเขาใหญ่นะครับ ข้างหลังเป็นเขาใหญ่เนาะ Behind is เขาใหญ่ Big Mountain นะครับ อืม เขาใหญ่ National Park อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่นี่จะอุดมสมบูรณ์เขียวขจีเลยเนาะ